เอาละฮะสวัสดีวัยรุ่นชเวดากองทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Sausage Man โอ้โหมากันเต็มเลยฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะมากันในเกม Sausage Man อีกเช่นเคยฮะบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมได้รู้สึกติดใจมากนะฮะวันนี้มีอะไรผมจะมาหาทำเกี่ยวกับ หุ่นยนต์โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาบล่าเอาบล่ามาดิเอาเดี๋ยวเอา เฮ้ยเดี๋ยวเอามันขึ้นปืนใหญ่แล้วมันยิงหนีออกไปเลย <laughs> เอาท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาหุ่นยนต์ดูนะครับหุ่นยนต์ที่มีทุกคนบอกว่าหุ่นยนต์เนี้ยโกงมากนะครับผมไปดูในกลุ่มมาผมอยากจะลองขับมันดูสักครั้งนึงอยากรู้ว่ามันโกงแค่ไหนนะครับผมเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวลองไปหาดูกันละกันว่ามันจะมีอะไรบ้างในเกมนี้จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างนะมีทั้งหุ่นยนต์มังกร UFO นะฮะตอนนี้ผมจะพยายามหาหุ่นยนต์ให้ได้นะครับผมวันนี้ธนูก็แรงนะครับจะบอกให้เป็นเหมือนปืนระเบิดเลยเคยเล่นละใช้ดีอยู่ฮะเดี๋ยวขอฟาร์มของบนเรือก่อนแล้วกันของบนเรือนี่ถือว่าชุกชุมมากนะครับผม อ๋อแล้วท่านผู้ชมฮะนี่พอดีว่าผมมีไอ้เจ้านี่นะครับปืนพลุนะฮะเรียก airdrop นี่ของดีนะฮะยิงไปหนึ่งนัดเดี๋ยวรอ airdrop มานะครับผมเอาละบอกเลยว่าของ airdrop มีแต่ของโหดๆทั้งนั้น นี่ใครเพิ่งเข้ามาดูผมครั้งแรกนี่ฝากกด Subscribe กันด้วยนะฮะใครยังไม่ได้กดฝากกดกันด้วยนะฮะกด Subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าบินสูงๆไปเลยนะฮะใครที่กดให้แล้วก็ขอบพระคุณมากครับผมเอาละฮะเดี๋ยวมารอดู airdrop กันครับว่า airdrop รอบนี้จะมีอะไรบ้างนะฮะ airdrop เป็นสิ่งสำคัญนะฮะมีแต่ของดีๆมาแล้วนั่นไง ไปเอา airdrop กันก่อนฮะโอ้โหนี่น่ารักเชียวเป็น airdrop pony เนี่ย <laughs> ผมชอบเกมนี้นะครับมันมีความน่ารักในตัวละครและ พื้นที่เล่นนะฮะอุปกรณ์ของต่างๆก็น่ารัก มีอะไรบ้างเอ๊ะอุ้ย AWA เดี๋ยวโอ้โหไอเวมาตั้งแต่ตอนไหนแป๊บหนึ่ง มาซุ่มๆตรงหินหัวแตกไปหนึ่ง เฮ้ย โอ้ AWM เป็น snipe ที่แรงมากนะฮะ มีอาร์คด้วยโอ้โหมีแต่ของแจมๆของโหดๆนะรอบนี้ถือว่าเป็น airdrop ที่แบบคือรือบึ้มบึ้มนะฮะ AWM นี่นัดเดียวหัวแตกนะฮะใครอยากให้ผมรีวิว AWM นะฮะ เดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหารีวิว AWM ให้ดูนะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ AWM หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเจอหุ่นยนต์ก่อน เอาละฮะโอ้โหใครทักเฟซมาตอนนี้เนี่ยถูกจังหวะมากเลย <laughs> ใครอยากดู AWM การเล่นนะครับผมคอมเมนต์มาบอกกันได้ฮะ เฮ้ยมีของพิเศษปรากฏแล้วท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะไอ้ตรงเครื่องหมายคำถามฮะนั่นแหละฮะของพิเศษนะฮะผม จะลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็นอะไรนะฮะมันจะเป็นหุ่นยนต์ดาบ UFO หรือมังกรนะฮะตอนนี้ผมขอภาวนาให้มันเป็น ไอหุ่นยนต์แล้วกันนะฮะผมอยากเล่นมากผมไม่เคยเล่นเลยนะเห็นแต่ในกลุ่มกับรีวิวกันวันนี้ผมจะมาลองเล่นกันดูนะฮะถ้ามันใช่หุ่นยนต์นะถ้ามันใช่เราจะได้เล่นตอนนี้เลยแต่ถ้ามันไม่ใช่ <laughs> ก็จบเฮครับผม เอาละฮะวิ่งด้วยความเร็วสูงติด speed ไปเลยพนี่น้อยลูกพ่อ เอาละฮะ ดูก่อนดูซ้ายดูขวามีคนโอ้เหลือตอนนี้เหลือต้อง52คนนะครับผม เอาละเอาละเฮ้ย ท่านผู้ชมของจริงว่ะเฮ้ยเอาละ หล่อเท่ว่ะหุ่นยนต์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มค้างปุ่มค้างโอ้ โอ้พอดีเลยฮะแหมไม่ได้ฮิวพอดี เอาละฮะ มาขอลองเล่นหน่อย กดเข้าเอาละฮะว้ามันกระโดดได้ เฮ้ย ไหนลองดู เฮ้ยนี่มันปืนกลใหญ่เลยเนี่ยสาดกระจุยกระจายฮะในตัวปืนก็แรงอยู่แล้วนะฮะมีทั้งอักมีทั้ง AWM นี่ดูนี่นะผู้ชมกลหนักเข้าไปอีกโคตรโหดแล้วดูเดิน นี่ถ้าได้ยิงใครสักโอ้ยผมชอบเนี่ยเวลามันยิงมาแล้วก็กระโดดหลบได้เฟี้ยวเฟี้ยว เอาละฮะบันเทิงละงานนี้นะผู้ชมเอ้ย ใครมาเนี่ยผมจะยิงให้ขี้แตกเลยโอ้โห โคตรอึด ว้าโคตรถึกไม่ใช่โคตรอึดโคตรถึกนะมันใหญ่มาก โอ้ตอนนี้เหลือ47คนแล้วฮะโอ้เดินขึ้นเขาได้นะแต่ความจริงผมก็แอบห่วงตัวไม่อยากจะขึ้นเขาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาละฮะได้เวลาลองของ แตกครับโดนเม็ดสองเม็ดคือแตกนะแล้วคือกลระยะมันสาดคือมันสาดแบบกว้างนะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเหมือนมีคนยิงอ๋อนั่นไงเห็นแล้วละ อุ้ยโอ้โห ท่านผู้ชมฮะมันเหมือนระยะไกลจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ฮะต้องเข้าไปใกล้ๆฮะโอ้ยมันยิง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 เออมันหนีไว้มันหนีไว้ <laughs> หุ่นยนต์มาแล้ว มันยิงผมท่านผู้ชมฮะ ไปไหนไอเวนมาดิ มัน <laughs> ชักมันชักมันชักนี่หนีผมเลยอ่ะนี่เลยยิงกูเหรอ ไหนโอ้ยมีข้างหลังด้วยมีข้างหลังยิงด้วย มันเยอะจังวะเฮ้ยเอาปะล่ะ เอาปะล่ะโอ้มีคนยิงจากฝั่งนู้นด้วย เอาละมันหนีแล้วมันหนีแล้ว โดน1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร3 เมตรแตกครับท่านผู้ชมฮะอุ้ยแต่หุ่นยนต์ผมก็จะไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ยดู damage จากฝั่งซ้ายได้ครับผม ควันขึ้นแล้วฮะมีไฟแป๊บๆๆเหมือนหุ่นยนต์จะช็อตแล้วฮะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย คนมีผวานะผู้ชม เอาละฮะ ตึกตักตึกตักโอ้โหสายโคตรมัน จะดูสภาพตอนนี้ก็เจ็บหนักเอาเรื่องเหมือนอยู่เหมือนกันนะฮะ ไปไปลูกไปไป อย่างชอบหุ่นยนต์มันดีอย่างนี้นี่เอง ใครอีกใครหน้าไหนจะมาขอมาเลยขอแบบเน้นๆแบบเบิ่มๆคือลือคือลือมาเลยฮะฮะ damage มันค่อนข้างโหดนะฮะโดนไป 2-3 เม็ดนี่คือตุยปุริเย่แน่แน่นอนเลย บอกเลยว่าถึงขั้นตุยปุริเย่นะฮะ damage มันหนักนะทุกคนลองดูนะฮะโอ้โห ระยะกระสุนคือมันไม่ตรงเลยอ่ะมันสายซ้ายสายขวาคือมั่วหมดเอาไว้สำหรับแบบว่าเก็บแบบหมู่อะนะผู้ชมฮะเหมาะกับการแบบว่ายิงแบบว่ามากันเป็นกลุ่มอ่ะคือโคตรเหมาะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยใครมันยิงวะโอ้เห็นแล้วนู่นตรงต้นไม้ เดี๋ยวก่อนหลบก่อนนะ หาบ้านหลบก่อนหาบ้านหลบก่อนอันตราย อันนี้พวกนี้มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ตุยปุริเย่เลยมาเด้ออกมา ออกมาไหม อย่าไปดึงนะผู้ชมอะผมอันนี้มาเด้มาเด้มาเด้กูโดดล่ออยู่เนี่ยมาเด้มาเด้ มาเด้ นะฮะโอ้โหสภาพจะรอดไหมนะน้องปลา มันจะฮิวเลือดไหม ผมอยากรู้นะไอ้ตัวนี้มันฮิวเลือดนะถ้าเอาหุ่นยนต์ไปมันจะฮิวไหม ไม่ฮิวนะฮะ <laughs> ผมว่าแค่หวังว่าถ้าปลาแล้วหุ่นยนต์มันจะแบบฮิวเลือดอะไรอย่างงี้เปล่าไม่นะฮะท่านผู้ชม แหมผิดหวังนิดนึงฮะคิดว่าแบบมันจะฮิวได้นะฮะคือพังแล้วพังเลย damage คือไม่มีย้อนกลับนะฮะ เดี๋ยวผมขอหลบนี้ก่อนถ้าอยู่ที่โล่งเนี่ยหุ่นยนต์เสียเปรียบแน่นอนนะดูจากทรงแล้วก็คือเฮ้ยมาแล้วไงเนี่ยมาแล้วมาไปไหนมึงไปไหนมึงยิงกูเมื่อกี้ไปไหนมานี่ไอ้ยิงไม่ออกมาแล้วมาแล้ว เป็นไงไอเวยิงกูดีนักเป็นไง ตุยเปรีเย่ไปอีกหนึ่งฮะ เฮ้ย บังอาจนักไอ้พวกนี้ แหมมันอาจจะมายิง robot ของเรา <laughs> ไปฮะ สภาพจะไม่รอดแล้วหุ่นยนต์ไฟแลบแบบจะระเบิดอยู่แล้วแล้วถ้าระเบิดมันจะตายไหมผมไม่รู้นะถ้าระเบิดปุ๊บเราจะสามารถแบบว่าเล่นต่อได้ไหมแบบว่าระเบิดปุ๊บลูกตัวเราก็ดีดออกมาหรือว่าถ้ามันระเบิดแล้วเราก็ตายคาหุ่นยนต์ไปเลยมันคือยังไงอันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะแต่เดี๋ยวต้องลองก่อน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอไม่ลองโดดออกจากหุ่นยนต์นะฮะผมไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะนี่คือการเล่นหุ่นยนต์ครั้งแรกของผมผมจะขอแค่ เข้าไปนะยิงจนสุดเลยถ้ามันไม่ตายก็คือเดี๋ยวตัวเราคงดีดออกมานะฮะแต่ถ้าตายก็คือ จบเพในยานพาหนะนะครับผม เดี๋ยวผมขอหาหลบแถวบ้านก่อนฮะเอ้ยเดี๋ยวเหมือนมีคนส่งดอกกุหลาบอยู่ข้างบนนะเห็นละเห็นหวยไวแล้วฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอหลบแบบเนียนๆก่อนฮะถ้าเราโผล่ไปเดี๋ยวเราจะกลายเป็นฝ่ายเจ็บซะเองนะฮะรอมันออกมาทิ้งโล่งก่อนแล้วเราค่อยซัดนะฮะไอ้ตัวนี้เล่นสำหรับผมว่าน่าจะเหมาะที่โล่งมากกว่าเอาละมันมาแล้ว เฮ้ยมันยิงผมอะใครวะไอ้เวทมึงยิงกูเหรอ โอ้ยไม่โดนเลยเว้ย แตกไป โอ้โห เฮ้ยมันยิงว่ะเฮ้ย มันเอ้ยฝั่งซ้ายก็ไม่โอ้โหศัตรูรอดได้เลยกูไอ้เวทเอ้ยว้า พอแล้วว้ามาเด้มาเด้ ไปไหนมึงหลบหลังหินเหรอ เฮ้ยคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวยิงไม่ออกนะผู้ชมอะมันยิงไม่ออกมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไม่โดนเลยเวท กูแตก เรียบร้อยครับผมสรุปว่าตายนะครับ โอ้โดน snipe จากระยะไกลเหรอเนี่ยเรา มันจะใช่ robot ไหมนะเดี๋ยวขอลองไปดูก่อนนะจะถึงละถ้าได้ robot นี่ก็ถือว่าได้ลองต่อเลยนะฮะใช่ไหมเฮ้ยมันจะใช่ฮะเฮ้ยใช่จริงด้วยครับท่านผู้ชม robot ได้แล้วฮะไปแล้ววิ่งด้วยความเร็วสูง <laughs> แต่งตัวอะไรกับผมเนี่ย <laughs> แหมคือแบบว่าใส่ไอ้เขาเรียกนะพุ่มหญ้าเนี่ยมันก็ไม่เนียนนะดูสีสันเสื้อผ้าเลยท่านผู้ชมฮะแหมเจิดจ้าซะเหลือเกินนะฮะโอ้แล้วดูของดีมาอยู่ริมวงโคตรเสียวเลยฮะต้องรีบเข้าวงฮะ เอาละฮะได้เวลาลองอีกแล้วมาขอลองหน่อยหุ่นยนต์สุดหล่อเท่หล่อเท่มา ไปละฮะแม่นึกว่าจะไม่เจอ มาถึงก็เอากูเลยเลย แตกไปเนี่ยแหละฮะบางอาจคิดจะมาแย่งหุ่นยนต์ผม <laughs> เสร็จไปหนึ่งครับท่านผู้ชม ไปแล้วฮะไปเลยจ้า ไปละ กระโดดได้มันทำอะไรได้นอกจากกระโดดอีกไหม เอาละเดี๋ยวเข้าวงก่อนวงอยู่ข้างหน้านี้ละ เอาละคือการเล่นแบบนี้คือมันต้องเล่น play safe นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าหุ่นยนต์นี้ก็ไม่ได้อึดอะไรมากมายนะฮะถ้าโดนยิงรัวก็โอกาสแตกได้เหมือนกัน กระโดดลงจากที่สูงไม่มี damage นะฮะ เอาละทดลองไปเรื่อยๆ ลองยิงใส่รถดูฮะไม่เอาดีกว่าแม่งเปิดจุดอันตราย เดี๋ยวก็จะกลายเป็นการเรียกแขกนะฮะ ถ้าจะเล่นตัวนี้ผมแนะนำให้เล่นแบบ play safe นะฮะอย่าบวกหนักนะฮะต้องหาที่แอบด้วยนะฮะเวลาเราโดนยิงมันจะมีจังหวะติด delay ด้วยนะฮะไอหุ่นยนต์นี่เมื่อกี้ผมได้ลองแล้ว รู้เลยว่ามันต้องมีแบบว่ายิงมันไม่ได้กดค้างได้ตลอดนะมันจะมีติด delay ด้วยนะครับก็ต้องรอเวลาให้มัน delay ก่อนถึงจะกลับมายิงได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอ๋อมันมีพุ่งไปข้างหน้าด้วยเอ้ยเดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนอ่ะ มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์โคตรเท่ เฮ้ย นอกจากพุ่งไปข้างหน้ามันยังมีการเป็นรถได้ด้วยฮะโอ้โหเฟี้ยวเลยฮะ เฮ้ยดีว่ะอันนี้นั่งได้2คนด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหถ้ามีเพื่อนก็แหม่พาเพื่อนซิ่งได้เลยฮะเฮ้ยเอาเรื่องผมเพิ่งรู้ว่ามันมีกายร่างเป็นรถแล้วก็มีกระโดดพุ่งไปข้างหน้าด้วยฮะถือว่าแจมโบจัมบ้าเลยฮะขอไปดู airdrop หน่อยฮะอ๋อแต่มันก็จะมีเวลา delay ด้วยนะที่จะกลายมาเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นจะแปลงร่างแต่ละทีก็ต้องคิดเผื่อไว้ดีๆนะฮะ นี่ฮะปุ๊บนั่นน่ะ มันหล่อเท่ไหมประมาณ26วิถึงจะกลายร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ได้อีกรอบหนึ่งฮะ อู้ไม่ธรรมดาเว้ยหุ่นยนต์ตัวนี้คนจริงผมคิดว่ามันได้แค่กระโดดยิงอ๋อมันพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ฮะ เอาเรื่องครับ โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วเว้ยหุ่นยนต์ตัวนี้ ไปต่อเลยเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมีคนฮะมาละนี่เลยได้ลองใช้แบบพุ่งเข้าหาให้ตกใจแล้วก็ยิงสาดเข้าไปให้ตัวแตกฮะเรียบร้อยฮะ เอาเรื่องเอ้ยนี่มันพุ่งได้นะ เล่นเราต้องพยายามอยู่กับบ้านอยู่ที่กับที่กำบังไว้ฮะจะได้ play safe หุ่นยนต์เราด้วยฮะเอาเรื่องไว้ตัวนี้ ผมชอบจังหวะที่แบบว่าเวลามันพุ่งใส่หน้าคนมันจะทำให้คนตกใจนะแบบเฮ้ยปุ๊บโอ้โหอยู่ใกล้ขนาดนี้เหรออะไรเงี้ยนะเป็นจังหวะที่ซิทคอมมากๆวงบีบแล้วฮะเราต้องค่อยๆเข้าวงไปทีละนิดเดี๋ยวเหมือนมีคนบินมาอ้าวมาดิครับ โอ้ยแบ็คบินหนีไม่โดนเลยฮะโอ้ยโดนเม็ดนึงโอ้โหมันโดนยากอะหมดเวลาฮะมันมี delay ไหมฮะเอาเว้ยเอาฮะได้เวลาช้าแล้ว โอ้ยโดนเม็ดสองเม็ด โอ้โหมันยิงกันเดือดหน้าดูเลยมันก็เราก็เข้าไปแจม เอ้ยแตกไปสิ แม่มีใครมาอีกไหมลองดูซ้ายดูขวาดีฮะ เอาละ เฮ้ยมีตรงไหนอีกไหมเดี๋ยวได้ทีเดียวฮะไปหาที่หลบก่อนฮะวงจะบีบแล้วไป เฮ้ยวู้ มีคนยิงมีคนยิงอ้าวเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละมันพุ่งหนีได้เอาละมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งนู้น โอ้ต้นไม้บังอีก ต้องรอดูฝั่งนี้ไว้ฮะ ยังไงนี่ยังไง ยังไง ยังไงนี่มาเด้ ออกมาเด้ อยู่ไหนวะ ในเมืองนี้มีแม่นี่ไม่ชัวร์นะ เอาเว้ยมาเด้ มันจะโผล่มาตอนไหนฮะผมรอตุยปุริเย่มันอยู่ มาออกมา นั่นมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ยระยะไกลแบบต้องบอกเลยว่าไม่โอเคนะระยะไกลคือไม่แม่นเลยนะครับ ระยะไกลคือไม่แม่นเลยเดี๋ยวผมขอออกมาปั๊มเลือดก่อนนะฮะเผื่อไว้เผื่อเลือดเราลดนะฮะเราจะได้แบบว่าต่อสู้ทันนะครับ เอาละ แล้วขอออกมาปั๊มเลือดก่อนไปฮะต่อฮะเผื่อไว้ มา มันอยู่ไหน อ๋ออยู่หินนี่เหรอไวมากมาเด้ อ๋อมันจะชักเชือกมาว่ะมันจะดึงมาต่อสู้ระยะประชิดเลยว่ะ อันนี้ใจมันเด็ดเฮ้ยมันมาแล้วอันแน่แน่แน่มียกเลิกมียกเลิกอันแน่ไอ้นี่มันรู้เยอะ <laughs> รู้มากเลยเฮ้ยวงมาวงมา วงมาว่ะปุ๊บไอ้โดดพุ่งไปดิครับนี่ไงตกใจไปไงเอียงคอเลยมึงเฮ้ยมา ตายห่าซะไอ้เวน ไม่เป็นไงกระโดดยิงสู้ดิครับเรียบร้อยไปสิ <laughs> แหมมันห้าวไอ้นี่นะแหมมันแบบมันพร้อมสู้มากเลยครับแหมก็จะมาซัดกับหุ่นยนต์ผมเต็มแม็กเลยนะโอ้โหเกือบแตกเหมือนกันนะหุ่นยนต์ผมดูดิเหลือนิดเดียวเองฮะเกาะโอ้โห นี่ถ้าไม่ได้ตัวพุ่งนี่แย่เลยนะโอ้ยเหลือแค่2ตัวเองครับก็คือผมกับอีก1ตัวฮะถ้ายิงตัวนี้ได้ก็คือชนะ โอ้โห ว่าแต่อีกตัวนึงมันอยู่ไหนวะเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่โลกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ โอ้โห เดินเข้าวงเลยละกัน ไปฮะ มันอยู่ไหนวะ ต้องตัดโอ้โหแล้วที่โล่งเนี่ยผมเสียเปรียบนะถ้าที่โล่งนี่หุ่นยนต์เสียเปรียบมากฮะ ว่าแต่มันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยเฮ้ย เจอแล้วฮะเหมือนจะเจอแล้วฮะนั่นไงโอ้โห ชัดเจนโอเครู้เรื่องฮะเราเจอโจทย์ละไปกันเลยฮะ พุ่งไปหาด้วยความเร็วสูงโอ้โหแม่งบั๊กมันเนี่ยสไลด์ลอยเลยฮะเอาละฮะไปฮะ เอาละอยู่แถวนู้นใช่ไหม แถวนู้นมันมีอะไรไหนไปดูซิ น้องๆหนูๆไปทำอะไรกันตรงนู้นน่ะลูก มารับกระสุนและตุยปุริเย่ไปซะไอ้น้อง ไหนวะเอามี airdrop ด้วยเหรอ อ๋อ แล้วมันไปเอา airdrop เหรอผมว่าไปเอา airdrop แน่ๆเลย ไปดูหน่อยฮะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนตรงต้นไม้นี้เปล่ามีปะเนี่ยโอ้โหเป็นไงพุ่งกระชากด้วยความเร็วสูง ไหนอยู่ไหน มึงอยู่ไหน นั่นแน่ไอ้นี่หายตัวเก่ง มึงอยู่ไหนวะผมยิงกาดมั่วไปก่อนเผื่อโดนสักเม็ดหนึ่ง ผมว่ามันมาไอ้ดอกมันน่าจะ เป็นพุ่มหญ้าหรือเปล่า ใช่ไหมน่าจะแปลร่างเป็นพุ่มหญ้าแล้วก็แอบเนียนเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราก่อนหรืออยู่ตามต้นไม้ก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวก่อนนะ จะเป็นพุ่มหญ้าวะไหนลองยิงดูดิ ก็ไม่ใช่อ่ะ มันจะเป็นพุ่มหญ้าเหรอ มันอยู่ไหนฮะแถวนี้แหละผมว่าไอ้เดี๋ยวอะไรไง ไอ้เวโคตรเนียนมึงเอายังไงเอาไง แนะนำหนึ่งครับผมอ่ะหุ่นยนต์สุดโหดโคตรเอาเรื่อง สุดจัดฮะ หล่อเท่จริงๆเลยครับผม โคตรมันต้องบอกเลยว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ธรรมดานะฮะเก็บไป6ตัวแก้ว ยิงสะใจกันเลยทีเดียวเชียว คลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับเกม Sausage Man นะฮะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ